ตอนนี้หมูกรอบเป็นหลักแล้วแต่เขาจะเอาทำอะไรข้าวหอมมะลิมันนุ่มนวลชวนกินนะแล้วกินยังไงก็ลูกค้าก็กินเหมือนเราแหละผัดกะเพราทะเลกะเพรารวมมิตรแกงจืดต้มยำราดหน้าก็มีผัดไทยราดหน้าอยากให้ลูกค้ามีตัวเลือกนะเวลามากินมันจะได้ไม่เบื่อ เรามีน้ำใจนะรสชาติแล้วก็น้ำใจราคาก็ไม่ได้แรงกินแล้วก็บอกว่าอร่อยเราก็ชื่นใจเนาะเออเราก็มีแรงทำเออมันเหนื่อยแต่มันสนุกอะ ชื่อนิ่งชื่อร้านครัวพี่นิ่งเปิดมาสามสิบกว่าปีทำอะไรมาก่อนละตอนนั้นอยู่ที่นิด้านะป้าขายอยู่ในนั้นขายอาหารและเครื่องดื่มแล้วก็ทำโรงอาหารใหม่ดูแล้วมันไม่ work เราก็เลยไม่เอาเลิกก็มาอยู่จุฬาอีกนะขายอยู่ถึงประมาณปีเดียวเองเออออกมาแล้วก็กลับมาอยู่บ้านนะเสียบอกว่าขายที่บ้านนั่นแหละก็ขยายมาเรื่อยๆ เราอยู่ในซอยเราคงจะขายไม่ได้หรอกมั้งก็คิดในใจเตี๋ยบอกว่าทำไปเถอะมีหนองน้ำที่ไหนเดี๋ยวปลามันก็มาเองก็มีหมดอ่ะหมูกุ้งไก่ปลาหมึกเนื้อปลาเว้นตับหมูนั้นกับเครื่องในไก่ใช่ซื้อทุกวันนั่นทุกวันจุดเด่นเหรอเรามีน้ำใจนะรสชาติแล้วก็น้ำใจอย่ากินกับป้านานๆนะกินนานๆเดี๋ยวได้กินแบบบึ้มๆ <laughs> เมื่อกี้นะป้าขอเติมข้าวหน่อยเออเติมไปป้าก็ไม่เคยคิดอยากกินเท่าไหร่กินไปราคาก็ไม่ได้แรง ก็มีแกงจืดต้มยำผัดกะเพราทะเลกะเพรารวมมิตรราดหน้าก็มีผัดไทยราดหน้าผัดซีอิ๊วคั่วไก่อยากให้ลูกค้ามีตัวเลือกนะเวลามากินมันจะได้ไม่เบื่อ เออว่ามาที่ร้านเราก็คือได้กินหมดทุกอย่างที่จะอยากจะกินอะไร
แม้ว่าจะเป็นร้านในซอยแต่เรามี
ใช่เรามีครบทุกอย่างก็ตามใจลูกค้านะแต่ป้าจะทำแบบว่าเข้มข้นหน่อยไม่เผ็ดก็สั่งได้ไม่เค็มไม่หวานไม่อะไรก็สั่งกัน
แล้วหมูกรอบวันหนึ่งกิโลคะแม่
วันนี้หกโล
ทำทุกวันเหรอคะ
ทุกวันส่วนใหญ่เหรอตอนนี้หมูกรอบเป็นหลักแล้วแต่เขาจะเอาทำอะไรเขาคั่วเกลือมั่งหมูหมูกรอบคะน้ามั่งกะเพรามั่งผัดผักรวมหมูกรอบมันทำได้หมดนะพริกแกงหมูกรอบก็ได้
แล้วข้าวเราใช้เป็นข้าวอะไรคะ
ข้าวหอมมะลิมันนุ่มนวลชวนกินนะแล้วกินยังไงก็ลูกค้าก็กินเหมือนเราแหละ
ราคาเริ่มต้นที่ร้านเท่าไหร่คะตอนนี้ปัจจุบัน
สี่สิบห้าเริ่มต้นขั้นต่ำสี่สิบห้าทะเลก็แปดสิบถึงร้อยประมาณนี้
แล้ว feedback จากลูกค้า
กินแล้วก็บอกว่าอร่อยเราก็ชื่นใจเนาะเออเราก็มีแรงทำเราเหนื่อยนะแต่เราก็สนุกนะเออมันเหนื่อยแต่มันสนุก
เราเป็นลูกค้ามากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ก่อนพูดง่ายๆว่าไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้แต่พอมาทานได้รอบสองว่าอืมมันถูกปากที่ถูกปากจริงๆบอกตรงๆว่าข้าวพี่ไม่เคยทานข้าวที่ไหนที่เป็นข้าวเหมือนอย่างที่นี่ต้องร้านนี้เท่านั้นเลย
ร้านป้านะก็อยู่ถ้าเข้าจรัญสิบสองนะจะปักหมุดเข้ามาเลยว่าครัวพี่นิ่งเปิดแมปมาก็หาง่ายหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันเปิดประมาณแปดโมงครึ่งปิดประมาณหนึ่งทุ่มเบอร์บ้านนะศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด สาม เก้าก็เชิญนะคะลองดู <laughs> ว่าจะอย่างที่คุยแล้วป่ะ